สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ลานกิจกรรม G.Folk Music Sport ครับ ภารกิจของผมวันนี้ครับ ผม มีลูกศิษย์ ที่จะมาขอความรู้วิชาการปลูกผักบุ้งคนที่สองครับ นี่ครับน้อง มอร์นิ่งครับผม สำหรับน้องมอร์นิ่งก็เป็นสมาชิก G.Folk ฟุตบอลไปเล่นฟุตบอลกับเฮาแล้วก็เห็น น้องพีมมาปลูก ผักบุ้งเริ่มงอกแล้วเนาะ
ครับ
แล้วคิดจะได้ถึงอยากจะปลูกผักบุ้งกับครู ฮะ บ่ฮู้ ทำไมบ่ฮู้ล่ะ ต้องมีเป้าหมายกะทำไมถึงอยากปลูกผักบุ้ง
อยากมาเจอได้ครู
อยากมาช่วย
ครับ
อยากมาช่วยคุ้มได้เนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าอันปลูกเสร็จแล้วขายเนี่ยมันได้ตังค์แล้วนะ
<laughs>
<laughs> นี่ครับเห็น มอร์นิ่งมาพอผมหลายวันละแล้วก็เห็นน้องพีมปลูกนะฮะก็เห็นผมปลูกก็เลยอยากจะมาช่วยนะฮะคือ หันครูปลูกแล้วถ้าจะอิดเองเนาะ
ครับ
ก็เลยอยากมาช่วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย ลองให้น้องมอร์นิ่งมาช่วยครับตะกี้นี่ได้เนี้ยอย่างอยู่
คนดีครับครู
พรวนดิน
ครับ
ตอนนี้พรวนดินเรียบร้อยแล้วฮะละออน มาช่วยก็ดีใจครับแต่จะได้มาแล้วมาช่วยแล้วต้องได้ตังค์ตัวโอเคก่อน ข้อตกลงของผมกับเด็กๆที่มาช่วยนะฮะคือ ดินที่ผมปรุงไว้เป็นแปลงปลูกผักบุ้งอยู่ก่อนหน้านี้ถ้าเด็กๆอยากจะมาช่วยแซะเนี่ยมาช่วยปลูกมาช่วยได้เลยครับแต่เมื่อดูแลรดน้ำ ต้องมาก่อน
มา
ปลูก ดูแลรดน้ำแล้วก็เก็บไปขาย เงินได้มาแต่ใดเอาไปเลย ขอแค่มาดูแลแปลงผักบุ้งแล้วก็แซะหญ้าดูปรับภูมิทัศน์ให้มันงามอยู่ตลอด ก็ตกลงเขาก็ง่ายๆแค่นี้เองครับอยากได้นักก็มาเนี่ยนักอยากได้น้อยก็มาเนี่ยน้อย บ่อยากได้เลยก็มาพอให้กำลังใจกันได้ เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้นี่อยากจะเนี่ยให้เด็กๆได้มามีทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ไหนๆทำแล้วถ้าคิดว่ามันสร้างรายได้ได้เสาะกาขนมได้ก็ ทำ
ครับ
เพื่อเก็บตังค์ไว้ซื้อรองเท้าสตั๊ดใหม่
ครับ
ตอนนี้น้องพีมก็ปลูกได้ไป2ติดติดหน้าก็ได้ขายละเก็บตังค์ซื้อขนมได้ละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังจากที่พรวนดินเสร็จแล้ว ขั้นตอนหลังจากเขาพรวนดินเรียบร้อยเขาก็ต้อง แต่งแปลง
เยี่ยม
สวัสดีครับแม่ครูครับ
เยี่ยม เยี่ยม
<laughs> แต่งแปลงขึ้นมาก่อนนะครับ ตะกี้นี่เขาพรวนเนี่ยดินมันจะตกออกไปข้างนอก เขาจะพรวนแต่งแปลงขึ้นมาก่อน แต่งขอบ อย่างที่ครูบอกไว้ว่าเขาต้องปลูกให้มันดูสวยงามตัว แบบนี้ ลองดู นั่นแหละ เวลาแต่งขอบพยายามดึงดินขึ้นมาทางบนตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการซับดินให้ละเอียดทำรอบหนึ่ง ดึงขึ้นไปสูงๆเลย นั่นแหละ พอเดี๋ยวเขาแต่ง ซับดินให้ละเอียดรอบมันจะลงมาเอง เดี๋ยวเขาไปดู ใกล้ๆหน่อย <laughs> นี่ครับ ขั้นตอนของการปลูกผักบุ้งกับใบหญ้าครับหลังจากที่เขามีแป้งปลูกแล้ว เขาก็สามารถมาปลูกได้เลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เนี่ยเริ่มต้นเด็กๆก็มาอยากช่วยครับบ่ได้อยากได้ตังค์อะไรอย่างเพียงแต่ว่าเห็นผมทำงานแล้วก็อยากจะมาช่วยก็ถือว่า นี่ฮะเป็นจุดเริ่มต้นดีๆเราทำเป็นตัวอย่างนี่ อันนี้เก็บรายละเอียดขึ้นหน่อยตอนนี้ดินนี่เก็บขึ้นดึงขึ้นหน่อย นั่นแหละมันจะได้ดูสวยงาม โอเคไปต่อ นี่ครับส่วนแปลงก่อนหน้านี้นะครับแปลงนี้ผมก็ปลูกได้1ติดละ แล้วก็แปลงตั้งหน้าปุ่นก็2ติด ส่วนแปลงปลายปุ่นก็เก็บขายแล้วครับ4วันพักสดนะฮะก็รับซื้อผมเหลือไว้บางส่วนเล็กน้อย เอาไว้ไปแหลก แกบ เราจะใจผักบุ้งแหลกแกบมาผสมดินต่อครับ ใจวิธีการแหลกเอา บางทีนี่ผมแทบบ่ได้ใจตังซื้อแกบเลยครับ ไปหงสีแม่ใจนี่เสียนงก็สนับสนุนแกบดำครับ แล้วก็เป็นแกบโกงนี่ลงสีตีในหมู่บ้านนะฮะ ป้าน้อยไอ้แก่นเปิ่นก็สนับสนุนเรื่อง แกบให้มาผสมดิน นั่นแหละ อันนี้เอาขึ้นเยอะไป เอาอย่างตะกี้ สังเกตด้านปลายของคุ้มมันจะเป็นผู้เก่าผู้จี้นะ อันนี้มันเริ่มเป็น โอเคนิดเดียวพอ เป็นยังดึงขึ้นมาไหม อันแหละดึงประมาณนั้นปอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกับขั้นตอนต่อไปว่า เวลาเราซับดินทำรอบหนึ่งเนี่ยมันจะปรับดินให้ต่ำลงเหมือนกัน นี่ครับซึ่งรอบแรกในการพรวนดิน ดินมันยังบ่ละเอียดปอเตี้ยนะเดี๋ยวเราจะมีการ ซับดินให้ละเอียดกว่านี้หน่อยถ้าดิน มันก้อนใหญ่แบบนี้เฮาหว่านผักบุ้งแล้วมันจะเกิดอย่างขึ้นรู้ป่ะ ผักบุ้งมันจะห่างเวลาตกลงไปนี่มันจะห่าง มันจะห่างมันบ่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเราต้องซับดินให้ละเอียด โอเคดึงให้สุดเด้อ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป ครั้งที่แล้ว ที่เขาดูน้องพิมพ์ปลูกเขาจะได้ดูขั้นตอนในเรื่องของการ หว่านเมล็ดกับ ลบเฟียง แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนการพรวนดินแล้วก็อัน เขาเรียกว่า ซับดินให้ละเอียดแล้วก็กรีดห้องเตรียมสำหรับ การหว่านเมล็ดลงในห้องที่เขาเตรียมนะฮะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วมาเพ่ ครับฝึกงานเด็กอยู่ <laughs> เดี๋ยวน้อยนี่เขาจะได้คนปลูกผักบุ้งเยอะขึ้นแล้วครับ มาดูขั้นตอนต่อไป อันนี้เม็ดผักบุ้งวางไว้ก่อน มานั่งเพ่เลย ขั้นตอนต่อไปคือ เขาจะซับดินให้ละเอียดขึ้น แล้วก็เป็นการ แต่งแปลงไปในตัว ใจสันมีด ตุ๊บ เขาผมจะตุ๊บจะอี้นะ ทำไมถึงฮือตุ๊บจี้
ดินมันจะ
ดินมันจะแน่นเพราะฉะนั้นเขาใจสันดินซับ
แน่น
ระหว่างเขาซับเขาก็แต่งแปลงไปในตัวตัว นี่ ซับพอเขาซับปุ๊บดินมันเริ่มละเอียดขึ้น แบบนี้ ตรงไหนที่มันเป็นก้อนใหญ่เขาซับให้ละเอียด ลองดู สันมีดนั่นแหละ เอาถึงซับถึงแค่ตรงนี้พอ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ น้องมอร์นิ่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักกึ่งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเขามาสาธิตในเรื่องของการอันกรีดร่องเพื่อจะเอา เม็ดผักบุ้งหว่านนะฮะแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกต่อให้เสร็จแปลงยาวเลยนะฮะเราจะได้ หันขั้นตอนเร็วขึ้นหน่อยนะฮะ เหมือนลาบจีนเลยนะ ก็ กิจกรรมเนี่ยฮะก็อยากจะให้ละออนได้ฝึกทักษะในเรื่องของการ เขาเรียกว่าทำการเกษตรไปในตัวตัวนะฮะเพราะว่าในอนาคตนี่ผมคิดว่า เรื่องของการเกษตรนะฮะสร้างความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็มีพื้นที่ที่จะให้เด็กๆได้มาทำแปลงเกษตรได้นี่ถือว่าเป็น ความ มั่นคงการันตีให้ ละออนได้มีวิชาติดตัวครับในอนาคตบ่ฮู้ว่าจะเกิดอะไรอย่างขึ้นแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งจะต้องปิกมาอยู่บ้านหรือว่าอยู่บ้านนี่แหละฮะมา ปลูกผักปลูกไม้ขายละออนจะได้มีทักษะตัวนะฮะ สร้างรายได้นะครับ นะ แบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ด้วยเนาะ เรื่องต้องขอตังซื้อขนม
ไปเลยก็
เป้าหมายเลยสตาร์ทใหม่หนึ่งกู้ นี่ฮะ เอาน้อยเอาสักคืบหนึ่ง และ ก็สำหรับแป้งที่ละออนได้ปลูกนะผมก็ยกขึ้นละออนดูแลรดน้ำเลยแล้วก็เก็บขายได้เลยนะฮะส่วนเรื่องเมล็ดผักบุ้งเรื่องปุ๋ยเรื่องเฟียงนี่เดี๋ยวผมจะเป็น คนจัดการให้นะลงทุนให้ ละออนมาปลูกแล้วก็เก็บขายอย่างเดียวนะฮะถ้ามาช่วยผม ดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์บ่ฮื้อหญ้ามันขึ้นรอบแปลงผักเตาอี้ก็ถือว่าช่วยทุนแรงเยอะแล้วฮะสวัสดีครับ ครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจตัวนะฮะ ผักบุ้งเพื่อสุขภาพ G-Folk ครับปลูกโดยลูกหลานของเฮาก็สนับสนุนช่วยกันซื้อตัว ช่องทางจำหน่ายก็มี กาดเจจูก็มีร้านสีวันผักสดเป็น ลูกค้าหลักตีรับผักของเฮาไปขายนะฮะ แล้วก็ถ้า มีกิจกรรมตีกาดของถมตีกาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยตลาดขายผักสด ปลอดสารหมู่เฮาก็จะเอาผักไปขายตัดหันตัวนะฮะมีการเล่นดนตรีแล้วก็มี กิจกรรมนันทนาการเขาก็เอาสินค้าอย่างเช่นผักบุ้งไปขายแล้วเดี๋ยวน้อย G-Folk ก็จะทำเสื้อ ของสมาชิก G-Folk ไปขายแต่ท่านตัวนะใครอยากได้เสื้อไปใส่เท่ๆหรือว่าอยากจะมาเป็นสมาชิกทำกิจกรรมร่วมกันในเรื่องฟุตบอลก็ ไปซื้อได้นะฮะ กิจกรรมเขามีหลากหลายมากนะฮะ โอเคยัง มา ขั้นตอนต่อไปคือเขาจะ กรีดร่องเพื่อ หว่านผักบุ้งนะดูลักษณะของการกรีดของครูนะ เขาจะขีดห้อง เคยบังป่าก็เวลา ป่านินเวลาจะย่าง เนี่ยเขา เนี่ยบังขีดไว้ ลักษณะของการขีดนะครับเขาจะขีดเป็นห้องไว้แบบนี้ ความห่างเขากะประมาณ1ฝ่ามือนี่แหละ เนี่ย1ฝ่ามือขีดไว้ นี่อุปกรณ์ที่ครูใจครูจะใจไหมถ้าสมมติครูใจมีดอันนี้ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า มีดนี่ครูจะต้องขูดหลายรอบน้อยเพราะว่าห้องมันน้อย สันมันน้อยแต่ถ้าครูใจไม้ไผ่ อันแบบนี้ เขาจะขีดได้เร็วขึ้น ห้องมันจะกว้าง ลองขีดไปถึงนั้น ขีด นั่นแหละขีดยาวลงไปเลย โอเค <laughs> ถ้าเขา ขีดที่เกินไปผักบุ้งมันจะมางามห่างเกินไปมันก็จะดูบางตาเพราะนั้น กะให้สม่ำเสมอ อันเป็นงานศิลปะ แหมห้องหนึ่งโอเค ทีนี้ไปเอา เฟียงมากัน เอามาสัก กึ่งหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะลองให้ น้องมอร์นิ่ง ปลูกฮือพอสักหน่อยนะฮะ ว่าฝีมือจะโอเคก่อนนะฮะ สำหรับน้องพิมพ์ปลูกไปลัดแรกนะฮะ ก็ตอนนี้ได้2ติดผักบุ้งจะขึ้นละ มีเรื่องของ ความ ทีของเม็ดผักบุ้งที่หวานนะฮะค่อนข้างจะแน่นไปหน่อยผักบุ้งก็เลยออกมา วางไว้ตั้งวางข้างกันโอเค ต่อไปขั้นตอนของการหว่าน นี่นะ เทมามันต้องเยอะ เวลาหว่านดู ว่าคูหว่านนักหว่านน้อยนะ ลักษณะของการหว่าน พยายามโรยให้มันอยู่ในร่องที่เขาขีด บดีให้มันทีเกินไปหรือห่างเกินไป ลองดู ตั้งแต่ห้องนี้ นั่นแหละ แถวต่อไป มาแล้วก็เอานี้ ส่วนวิชาการปลูกผักนะผมก็ได้จากหมู่แม่ๆเนี่ยฮะก็เป็น ลูกหลานของหมู่แม่ๆกันตัวนะบ้านสันกวางบ้านสีถ้อยเนี่ยเป็นลูกๆหลานๆกันนะก็ถือว่าเป็นการสืบทอดวิชาไปนะ ปลูกผัก หลายๆอย่างช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำโครงการปลูกผักแลกปลากับหมู่แม่ๆก็ ปลูกทั้งผักถั่วฝักยาวผักกาดผักจีผักคะน้าปลูกหลายอย่างเลยครับ แต่พอมาทำตัดนี้นี่ผมขอเริ่มผักบุ้งก่อนเพราะว่ามันเป็นผักที่ปลูกง่ายนะฮะ ปลูกง่ายตัวดูแลบ่ยากนะ ส่วนผักอื่นๆเดี๋ยวจะทยอยเริ่มปลูกครับถ้าตีตังอย่างมันเริ่ม ลงตัวแล้วนะฮะ ใครสนใจอยากจะมาช่วยกันปลูกผักขายก็มาได้ครับพื้นที่ยังมีเยอะแยะเลยถ้าตัดนี้บ่พอเดี๋ยว G-Folk จะหาพื้นที่ที่เหมาะสมขยับขยายพื้นที่ไว้ฮื้อนะส่วนในเรื่องของการออกแบบแป้งปลูกเดี๋ยวผมจะออกแบบให้เอาแบบว่ามาดูแล้ว มาพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปได้ ซื้อผักไปกินได้นะเราผักทุก ชนิดที่เราปลูกก็จะเน้น ปลูกแบบปลอดสารนะครับ เพื่อผักเพื่อสุขภาพ